โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพี่จะมาทำการสอนหาไอเทมใหม่นะครับผมก็มีอันนี้นะครับผมคาถาจิ้งจอกเนาะแล้วก็นี่นะครับอุปกรณ์สวมใส่ใหม่นะก็คือริบบิ้นนะริบบิ้นผูกหลังนะครับก็จะเป็นอันนี้นะฮะนี่ครับ เป็นของคิสเนะนะคิสเนะริบบิ้นนะครับผมว่าหาได้จากไหนเนาะก็จะสอนหาตั้งแต่ ก่อนเริ่ม full moon เลยแล้วกันนะท่านผู้ชมก็จะมีหน้ากากอีกอันหนึ่งเนาะเนี่ยเดี๋ยวหน้ากากนะครับผมได้ในคลิปนี้แหละนะครับ <laughs> โอเคก็ก่อนที่จะไปทำการสอนหานะครับผมแล้วก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ
เบื่อไหมที่ฟาร์มเท่าไหร่ก็ไม่เทพสักที นี่เลยร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox แบบครบวงจร มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star Anime Adventure Diving Emperor และ map อื่นๆ มีบริการเติม Robux กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ และยังมี ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี เทพอีกหลาย map วางจำหน่ายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโค้ดแต่งตัวสุด rare gift card Robux บวกของแถมแต่งตัวรายเดือน หากติดปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้บริการต่างๆ สามารถทักสอบถามไปที่แฟนเพจได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Lawabux มีบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server นอกจากนี้ยังมีบริการเติม game pass ราคาถูกมากมายหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star King Legacy Anime Fighter และ map อื่นๆ และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเคผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะก็นอกจากหน้ากากริบบิ้นนะครับผมแล้วก็ตะเกียงนะ fog lamp อันนี้นะครับผมก็ยังมีไอ้นี่อีกเนาะสีฮาคินะฮะแล้วก็สีฮาคิพี่ก็ได้มาแล้วนะนี่นะครับผมก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมก็ มันจะสลับไปนะจนถึงสีชมพูด้วยนะครับ โอเคไปตอนนี้ก็คืนนี้นะ full moon แล้วนะครับ full moon พี่ก็จะทำการขับเรือออกไปก่อนนะครับผม น่าจะถึงเขตหกทันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจะเจอเกาะลับหรือเปล่านะแต่พี่ใช้เทคนิคเนี้ยก็คือหาเจอตลอดนะครับก็คือเราจะออกเรือนะก่อนที่จะ full moon นะครับพระอาทิตย์ก็จะสักประมาณนี้เนาะเราต้องไปถึงที่เขตที่ห้าก่อนนะครับผมก่อนที่จะ full moon เนาะ อ่ะตอนนี้ก็ขึ้น full moon แล้วนะท่านผู้ชม ขึ้น full moon แล้วนะครับคือรู้สึกว่ารอบนี้จะออกช้าไปนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวพี่ขับเข้าเขตหกแล้วเนาะเราจะเจอเกาะคิซึเนะเลยหรือเปล่านะเพราะส่วนใหญ่นะครับพี่จะเจอที่เขตหกนะสำหรับเกาะคิซึเนะนะครับ อ่าก็เจอนะครับผมเจอไปที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็จะใช้ผลจิ้งจอกนี่นะครับผมในการหา ลูกดวงวิญญาณนะครับ อ่ะ ก็นี่นะครับผมก็คือเกาะคิซึเนะนะที่เราใช้ในการหาเนี่ยนะครับผมพวกของใหม่นะครับ โดยเรานะครับผมมาที่ ตรงกลางนะครับผมตรงที่หินตรงนี้นะ ก็กดให้มันขึ้นบลูมูนนะเนี่ยก็มากด E ตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะมันก็จะยิงลำแสงขึ้นไปนะครับผมขึ้นท้องฟ้าเนาะ ก็จะเกิดปรากฏการณ์บลูมูนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ blue moon แล้วนะท่านผู้ชม อ่ะเมื่อทำ blue moon เรียบร้อยนะเราก็เห็นปะพระจันทร์สีน้ำเงินนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวพี่แปลงร่างแล้วกันเนาะ มันจะมีเวลาห้านาทีนะท่านผู้ชมในการหาดวงวิญญาณนะครับ เก็บรวบรวมดวงวิญญาณก็คือพวกนี้นะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนใส่หมวกหน่อยดีกว่าชุบ แนะนำให้แบบหากลางทะเลดีกว่าท่านผู้ชมกลางทะเลน่าจะหาง่ายกว่านะครับ คือถ้าหาในเกาะแล้วมันจะแบบ มุดดินหนีนะฮะ อ่ะ คือพยายามอ้อมหลังนะครับอ้อมหลังไม่ให้มันเข้าเกาะนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาสามอันละ อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะตอนนี้ก็ได้มาเจ็ดดวงแล้วนะครับ ปึ๊บ อ่ะ คือพยายามแบบต้อนให้มันออกจากทะเลเนาะพยายามต้อนให้แบบมันออกไปที่ทะเลนะ คือถ้าแบบเราวิ่งชนเข้าเกาะอะไรเงี้ย มันก็จะมุดเข้าแบบตามซอกหงซอกหินอะไรเงี้ยทำให้แบบเก็บยากเนาะ อ่ะตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกสามนาทีเนาะมีเวลาในการหานะครับผมดวงวิญญาณทั้งหมด ห้านาทีนะผู้ชม ห้านาทีนะครับ อ่ะ ตอนออกมาครับ ตอนนี้ก็มีสิบเอ็ดดวงแล้วท่านผู้ชม อ่ะ พยายามแบบต้อนให้มันออกไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะตอนนี้ก็มีสิบสามดวงแล้วเนาะ แนะนำนะครับผมให้ใช้แบบยี่สิบดวงขึ้นไปนะท่านผู้ชม ยี่สิบดวงขึ้นไปในการสุ่มนะครับ อือหือ ปึ๊บ อ่ะตอนนี้ก็ได้สิบสี่ดวงแล้วเหลืออีกสองนาทีนะครับ เก็บไว้เกินจนเกิดจนเกิดไม่ทันนะท่านผู้ชม เกิดไม่ทัน อ่ะเกิดแล้ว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  เกิดมาดวงเดียวเอง คือถ้ามันอยู่ในเกาะเก็บยากนะท่านผู้ชม มุดเก่งนะครับ เหลืออีกสองนาที อ่ะตอนออกไปที่ทะเลนะครับ ถึงจะเก็บง่าย โอ้โหอยู่ในนี้เพียบเลยท่านผู้ชม เกิดในนี้เพียบเลยครับ อืมได้มาอีกดวงนะ ตอนนี้เราได้สิบหกดวงแล้ว อ่าออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาสี่ดวงเลยท่านผู้ชม นี่ครับต้องต้อนออกทะเลฮะ ต้อนออกทะเล ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บสิบเก้าดวงแล้วไปไปไปออกทะเลไปออกทะเลไป ยี่สิบเอ็ดดวงแล้วครับ อ่ะยี่สิบสองแล้ว คือมันเก็บเต็มที่นะได้ยี่สิบห้าดวงท่านผู้ชม ไปออกทะเลไปออกทะเลไป อืมยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่ก็คือเต็มแล้วท่านผู้ชม เต็มที่ละ อ่ะเดี๋ยวลองเก็บดวงที่ยี่สิบหกดูนะ อ่ะก็ดูได้จากตรงนี้ท่านผู้ชม อ่ะก็เหลืออีกหนึ่งนาทีนะก่อนหมดเวลาแรกนะนี่ฮะยี่สิบห้าดวงนะครับ คือเต็มที่แล้ว เห็นปะไม่ขึ้นแล้วนะครับ เก็บเต็มที่ได้ยี่สิบห้าดวงก็เหลืออีกหนึ่งนาทีเนี่ยพยายามมากดแรกนะครับ อ่ะ ปึ๊บเอ้าเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยฮะ มันก็จะสุ่มนะท่านผู้ชมมันก็จะสุ่มนะครับ เหลือยี่สิบเก้าแล้ว เนี่ย เกิดในเกาะไรนี่ยากครับ เหลือสิบสามอ่ะตอนนี้เราเก็บได้สองอันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองอันมันแลกได้เปล่านะ ไม่พอนะ สองอันไม่พอนะผู้ชม ไม่รู้ว่าขั้นต่ำมันกี่อันนะครับ มาเกิดอะไรตอนนี้เนี่ย โอเค <laughs> ก็รอบนี้ไม่ได้นะครับผม ก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมสำหรับวิธีหานะครับก็คือให้เรารวบรวมนะครับผมดวงไฟหรือดวงวิญญาณนะครับมาสุ่มที่ตรงนี้เนาะ มาสุ่มที่ตรงนี้นะครับ ก็มาแลกก่อนที่มันจะหมดเวลาท่านผู้ชม ก็คือเหลืออีกหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยเราก็มาทำการสุ่มนะครับผมสุ่มที่ก้อนหินตรงนี้คือขั้นต่ำน่าจะสักประมาณห้าเนาะคิดว่านะครับขั้นต่ำน่าจะประมาณห้า คือเก็บได้ห้าดวงก็มาแลกแต่ส่วนใหญ่อะมันจะได้ fragment นะมันก็จะมีโอกาสได้ fragment ท่านผู้ชมฉายา แล้วก็หน้ากากนะครับผมหน้ากากจิ้งจอกริบบิ้นนะครับผมฮาคิ ฮาคิแล้วก็ คาถานะครับ คาถาก็หกอย่างเนาะมีอะไรอีกหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะที่พี่ได้มาก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ขอจบการสอนหานะครับผมไอเทมใหม่ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวพี่รีวิวของที่พี่มีก่อนแล้วกันเนาะ ว่าแต่ละอันนะครับผมมันมีอะไรบ้างนะก็รีวิวฮาคิใหม่ก่อนเลยแล้วกันเนาะฮาคินะครับผมก็จะมีเปลี่ยนสีได้นะฮะตั้งแต่สีน้ำเงินนะฮะเหลือบไปจนถึงสีม่วงเนาะแล้วก็คาถาใหม่ท่านผู้ชมนี่นะครับ fog lamp นะก็จะมี skill นะครับผม นี่ครับ skill Z skill X อย่างนี้เนาะ โอเคตอนนี้พี่ก็มีอยู่สามอย่างแล้วที่ได้จากเกาะนี้นะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรนะโบนะครับผมริบบิ้นนะฮะผูกหลังก็เดี๋ยวไปดู stat กันนะผู้ชม อ่ะ ตรงนี้ก็จะมารีวิวริบบิ้นนะท่านผู้ชม มาส่องมันว่ามันมีค่าอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับโบคิสเนะอันนี้นะครับผมก็ลดพลังโจมตีนะจากผลปีศาจนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ฟื้นฟูเลือดนะครับผมเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการวิ่งเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เพิ่มระยะนะครับผมการ dash นะ dash ไกลขึ้นนะบวกเจ็ดนะครับ แล้วก็ลด cooldown นะครับผมสำหรับการโซลูนะท่านผู้ชม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายนะผมเพิ่ม Energy นะผมให้เราอีก สองพันห้าร้อย นะฮะก็อันนี้ถือว่า บวกเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมบวกเยอะมากๆนะผมลดพลังป้องกันจากผลปีศาจนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการฟื้นฟูเลือดแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะวิ่งเร็วนะครับผม dash เพิ่มขึ้นอีกเจ็ดนะ พี่ไม่แน่ใจว่าเจ็ดนี่คือเจ็ดเมตรหรือว่ายังไงนะครับแล้วก็ cooldown นะครับผมการแบบโซลุนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown นะครับแล้วก็บวก Energy สองพันห้าร้อย คือบวกค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะฮะก็ไปหาใช้กันได้เนาะสอนวิธีหาไว้แล้วนะครับก็คือก็ไปหาเกาะศาลเจ้าเนาะตอน full moon นะครับแล้วก็เก็บรวบรวมดวงวิญญาณแล้วก็เอาไปสุ่มนะครับแล้วก็มีโอกาสได้นะไอเทมที่พี่พูดมาก่อนหน้านี้เนาะอ่ะเดี๋ยวรีวิวอาวุธให้ดูอีกทีแล้วกันท่านผู้ชมแต่พี่ไม่ได้อัพสายอาวุธมานะ ไม่ได้อัพสายอาวุธมานะครับแต่ให้ดู skill ได้อยู่นะครับ อ่ะตรงนี้เลยแล้วกันเนาะใกล้ๆนะครับ อ่ะอันนี้ skill Z นะครับ โอ้ อันนี้ skill X ครับผม อ่ะอันนี้ตีธรรมดาครับ อ่ะ skill Z อันนี้ skill X กดค้างได้นะครับ กดค้างได้ ถ้าไม่โดนโจมตีซะก่อนนะโอเคเดี๋ยวพี่เปิดฮาคิเต็มตัวให้ดูด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่ารีวิวคาถาเสร็จเรียบร้อยเนาะ ไปเดี๋ยวพี่ไปเปิดฮาคิเต็มตัวให้ดูว่ามันสวยหรือเปล่านะสำหรับฮาคิใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนฮาคิเต็มตัวแป๊บนึง เอ้ยไม่ใช่ อ่ะ มาดูท่านผู้ชมฮาคิเต็มตัวนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหน นี่ครับ <laughs> นี่ครับสวยป่ะ สวยไหมครับ สีน้ำเงิน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็เป็นสีชมพู เนาะอันนี้เนาะฮาคิใหม่นะครับ โอเคท่านผู้ชมก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย